ช่วงนี้มีเหล็กคงไหนแจ่มๆบ้างวะ
สวัสดีค่ะเสี่ย ดิฉันคือ เอ ไอ เด็กเอ็นระดับ top one พร้อมบริการเสี่ยแล้วค่ะ
โอ้แหลมเลย แล้วลือทำอะไรได้บ้างล่ะ
หนูสามารถเป็นเพื่อนกินข้าว เพื่อนดูหนัง หรือแม้แต่เพื่อนคุยเรื่องปรัชญาเชิงควอนตัมขณะป้อนหมูกระทะให้เสี่ยได้เลยค่ะ
ฮะ ลือพูดอะไรของลือวะ ฟังไม่รู้เรื่อง อั๊วรู้จักแต่ปรัชญาปิ่นแก้วเท่านั้นแหละ แล้วค่าตัวลืออะเท่าไหร่
ค่าบริการ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวม วี เอ ที และอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชัน feel แฟนแล้วค่ะ
โอ้โห ค่าตัวแพงขนาดนี้ลือกะเอาไว้ซื้อบ้านใหม่ได้เลยหรือไงวะเนี่ย
ของดีไม่มีคำว่าถูกหรอกค่ะเสี่ย มิงั้นเสี่ยก็จะได้แค่เด็กเอ็นเวอร์ชันฟรีที่คุยกันอยู่ดีๆก็หาย แล้วบอกว่าให้อัปเดตก่อนถึงจะใช้บริการได้นั่นแหละค่ะ
ไอ้ยา เก๊กซิมา พูดแบบนี้อั๊วก็เขียกเลย อั๊วอยากได้ของลี อั๊วก็ต้องจ่ายจริงๆสินะอีหนู